สวัสดีครับวันนี้ ที่นี่ครับ Guitar Easy ในช่วงของ Easy Gear นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ ซ่อมนะ setup กีตาร์ นะครับยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นของ US ซะด้วยนะยี่ห้ออย่างที่เห็นครับคือ Fender นะครับแต่ตัวนี้เป็นโปร่งนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับตัวนี้ นะดู นะครับตัวนี้รู้สึกว่ารุ่นนี้จะนานมากแล้วนะครับสลัก หลังหัวไว้เป็น US ด้วยนะครับถ้าเห็นมันจะเป็นรอยปั๊ม ลางๆนะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะ มันไม่ค่อยเห็นดิ นะครับตัวนี้จะเขียนว่า USE นะครับแล้วก็มีตัว D ด้วยตัวหนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้ใช้กล้องมือถืออัด นะครับดูงานนะครับเรียบร้อย สมกับเป็นงานของ US เลยทีเดียวนะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆน่าจะเป็น All Solid นะครับทั้ง Back ทั้ง Top เลยนะครับ แล้วก็ EQ เป็นของ Fender เองนะครับ มี3แบรนด์ด้วยกันนะครับรูปร่างหน้าตา โอเคเลยทีเดียว สวยงามครับเพิ่ง set up เสร็จนะ มีนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย เสียงไม่เท่ากันนะครับลูกค้า ส่งมาบอกว่า สายหนึ่งไม่ได้ยินนะครับนี่คือต้นเหตุครับ ดูนะครับสังเกตว่ามันจะโค้งๆนะครับ ลูกค้าฝนเองว่างั้น นะ โค้งเป็นสะพานเลยทีเดียวนะ โค้งได้ โยกเยกได้นะครับนี่คือเหตุผลนะครับสำหรับกีตาร์โปร่งทั่วๆไปแล้วถ้าหากว่า มีการฝน nut นะครับโดยให้ระนาบมันไม่เท่ากันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เสียงนะครับเสียงจะออกไม่เท่ากันเพราะว่าจุดรับสัญญาณคือ piezo นะครับถ้าหากว่า ไม่มั่นใจนะครับ อย่าทำเองนะให้คนที่รู้หรือคนที่ทำเป็นนะครับหรือให้ช่างนี่แหละพูดง่ายๆนะครับทำให้จะดีกว่านะครับดีกว่าเราจะทำของเสียโอเคทีนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงโปร่งๆเปล่าๆกันดูก่อนนะครับว่า เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตตั้ง แป๊บหนึ่ง ฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ นะ นี่คือเสียงเปล่าๆนะครับ เสียงที่ออกมานะครับค่อนข้างจะ balance เลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบสนะครับออกชัดเจน นะครับสายบน สายหนึ่งสายสองนะ เนี่ยเล่น fingerstyle มันเลยนะ นะครับทีนี้เดี๋ยวมาฟัง เสียง เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาฟังเสียง ของเจ้าตัวนี้ดูนะครับผ่านตู้แอมนะครับผมใช้ amp box นะครับ ผมใช้ amp box แต่ว่าผมจะใช้อะไรตั้งกล้องดีทีนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับสักครู่ เอียงหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อุ้ย เดี๋ยวลอง ฟังเสียงจากตัวนี้ดูนะครับ ผ่าน EQ นี่เป็นเสียงของการเล่นแบบ picking นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเป็น strum คอร์ดบ้างนะครับ เสียงดีเลยทีเดียวนะครับ เหมาะที่จะทั้งเล่น fingerstyle ทั้งตีคอร์ดนะครับ เล่นมันเลยแหละ เพราะว่า sound ค่อนข้างเปิดมาก แล้วก็ ในเรื่องของ Attack การเล่นก็ตอบสนองได้ดี dynamic ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวที่นี้เรามาลองปรับที่ EQ ดูก่อนนะครับ EQ ทั้ง 3 band ผมจะเมื่อสักครู่นี้ปรับเป็นแฟลตทั้งหมด ทีนี้เดี๋ยวจะมาปรับ เพิ่มย่านเบสดูนะครับ เพิ่มย่านเบสดูก่อนตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่มสุดเลย เสียงค่อนข้างใหญ่ใหญ่แล้วก็อุ่น warm นะครับ ทีนี้เรามาลอง middle บ้างแล้วกัน middle นี่เปิดเต็มเลย รู้สึกว่าย่าน middle นี่จะโฟกัสไปที่ย่าน high mid นะครับ ก็คือย่านกลางแหลมนะครับ ค่อนข้างจะมีปลายแหลมติดๆมาด้วยนี้มาดูย่านแหลมนะปรับสุดเลยนะ ส่วนย่านแหลมนะครับก็เป็นย่านแหลมออกเสียงแหลมเป็นประกายค่อนข้างจะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในสไตล์ของ Fender แล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับแบบที่ผมชอบดู นะครับก็ถือว่าเป็น กีตาร์ Fender อะคูสติกที่ค่อนข้างนะครับ ให้เสียงที่กว้างแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ครอบคลุมนะครับทุกแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น fingerstyle นะครับ หรือการเล่น strumming หรือ picking นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นกีตาร์ที่คุ้มมาก แล้วก็ เป็นที่สำคัญคือ US ด้วยนะครับสำหรับนะครับช่วงของกีตาร์ Easy Gear ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆ